ชาวเขมรวิเคราะห์ค่ะ ไทยเตรียมล้มละลาย เพราะว่าคนประเทศนี้ทำธุรกิจไม่เก่งค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคือมันกำลังเป็นประเด็นนะคะ ที่คนไทยกำลังจับตามองกันเป็นอย่างมาก หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าแพลตฟอร์มดังอย่าง TEMU ค่ะ ซึ่งเป็นแอปเกี่ยวกับการขายสินค้าคล้ายๆกับ Shopee Lazada นะคะกำลังจะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทย หลังจากที่มีการบุกยึดตลาดสหรัฐ และก็ยุโรปสำเร็จไปแล้วค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะ หากว่า TEMU เนี่ยเข้ามาตีตลาดในประเทศไทย ซึ่งจะเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียต่อจากฟิลิปปินส์และก็มาเลเซียนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างรุนแรงแน่นอน เพราะว่าจะเกิดสงครามด้านราคาที่มันรุนแรง เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีค่ะว่าสินค้าจีนเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างจะถูก แถมการเสียภาษีเป็นอย่างไรก็ไม่ชัดเจน รัฐบาลเองก็อ้ำอ้ำอึ้งได้แค่พูดว่ากำลังตรวจสอบ และถ้าหากมองกันที่ตัวเลขเนี่ยก็ยิ่งน่าตกใจนะ เพราะว่าประเทศที่ถูกจีนเข้าไปบุกส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ขาดดุลการค้าอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในประเทศไทยค่ะ คือในช่วงครึ่งปีแรกของปี 67 นี้นะ ไทยเนี่ยขาดดุลการค้าจีนสูงถึง 7.2 แสนล้านบาท และหากว่ายังปล่อยให้แอป TEMU ซึ่งมีจุดเด่นเนี่ยคือเป็นตัวกลางค่ะ ระหว่างโรงงานผลิตของจีนกับลูกค้าโดยตรง ยิ่งสามารถลดราคาได้กว่า 90% ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ธุรกิจระดับกลางของไทยจะพังเละเทะค่ะ เพราะว่ามีสายป่านที่ไม่ยาวพอใจ ลงไปแข่งขันในสงครามราคาระดับนี้แน่นอนค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยสื่อข้างบ้านที่พร้อมจะเหยียบย่ำไทยอยู่เสมออย่าง KBN นะคะ ก็เล่นประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยมีการตั้งคำถามนะบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อแอปขายของจีนตีตลาดนะคะ งานนี้เหมือนว่าถูกใจชาวเขมรเป็นอย่างมาก รีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันนะคะ เหมือนว่ามีบ้านอยู่ในประเทศไทยรู้ไปซะหมดทุกอย่าง รู้ไปซะทุกเรื่องเรื่องมั่วๆเนี่ยถนัดนักนะคะ เราลองมาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตบางส่วนกันดีกว่าว่าชาวเขมรเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรเขาวิจารณ์วิเคราะห์กันว่าอย่างไรบ้างค่ะ อย่างคนแรกนะบอกว่า SME ไทยล่มจมแล้วก็ไม่มีเหลือค่ะ อีกคนเนี่ยบอกว่าเวรกรรมค่อยๆตามทัน ถ้าเขมรปิดด่าน ประเทศไทยจะไม่มีกำไรส่งออกที่ได้จากกัมพูชา ประเทศไทยจะขายสินค้าไม่ออกแต่เราคงไม่ปิดนะคะ และท่านสุดท้ายบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ถนัดแข่งขันธุรกิจ ทุกวันนี้เนี่ยยังใช้กฎหมายห้ามคนต่างด้าวทำธุรกิจเล็กๆในประเทศ เพราะว่าถ้าพวกเขาเปิดได้ไทยก็จะแพ้ แต่ถ้ายังมีคนกัมพูชาจำนวนหนึ่งนะคะ เข้ามาแสดงความเห็นในทำนองที่บอกว่า หากไทยเนี่ยประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเขมรจะซวยไปด้วย เพราะว่าต้องนำเข้าของไทยทุกอย่าง รวมไปถึงก็มีบ้างนะคะ ที่ออกมาพูดถึงประเทศไทยว่าเขาเนี่ยกำลังสร้างมาตรฐานใหม่เพื่อป้องกัน ให้หันกลับมาห่วงประเทศตัวเองกันก่อนค่ะ ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมคือความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่คนเขมรเขามองประเทศไทยค่ะ แล้วชาวทัวร์ลงล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับแอปใหม่ของจีนนี้ คิดว่าจะสะเทือนประเทศไทยขนาดไหนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ